พอเด็กกินหมดนะเด็กก็ไป ของหวาน
เมฆหนานั่นน่ะ
แล้วตอนไปของหวานเด็กก็เจอกับ
น่าจะมีฝนเข้าไม่นานนี่แหละ
บอมบันดีโลโคโคดิโลกับตาลาเล่โลตาลาลา เด็กก็ซื้อมาสองอย่างเลย โอ้ยอย่า
อาจารย์โป้งเปรียบเทียบ เสียไปเลย นะฮะ อาจารย์สงกรานต์ครับ
มันตัวสูงเท่านี้เองก็ขี่ได้เท่านี้ หมามันฉี่ใส่เพราะว่าอะไรไม่รู้มันไม่รู้มันนึกว่าเป็นต้นไม้ตอนอยู่นั่งนิ่งๆ ตัวต่อไป เด็กก็ไปเล่นเกมนะ เพราะว่าเด็กดูสัตว์ครบทุกตัวแล้วยกเว้น ตรงนี้เป็นโรงยิมนะ มาดินดินดินดุนมันจะเฝ้าที่นั่นอยู่เด็กต้องจ่ายเงินให้มัน มาดิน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 ดุน เด็กก็จะได้ออกกำลังกายมาดินดินดินเอ้าเด็กก็จับตรงนี้สิ
ประชาชนไม่มีปัญหา
1 2 3 4 5มาดูกันว่าเด็กจะยกได้เท่าไหร่6 7เอาเด็กยกได้แค่10 รอบเองเหรอไม่ใช่นะ 1 2เอาเกี่ยว1 2 3มือเดียวเลย4เพราะว่าเขาคือมาดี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 มาดีดีดี5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ท่าต่อไปท่าอันนี้ เด็กต้องทำตามเขา1 2 2 รอบนะ